สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับนี่ครับ กระจกมองข้างของ Isuzu D Max นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นไฟเลี้ยวก้านสั้นนะครับ ลูกค้าส่งมาทางไกลเลยอันนี้ฮะ เดี๋ยวเราทำการนะครับ แก้ไขเรื่องคอพับเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เสียหายค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบที่รถนะครับ ว่าสามารถพับได้ไหมนะฮะ เดี๋ยวช่างจะ ลองดูได้เลยครับ ตอนแรกเราจะไปทดสอบที่รถนะฮะ ตอนนี้เราจะทดสอบอันนี้ไฟเลี้ยวติดนะครับ
ไฟเลี้ยวติดแล้วครับ
เดี๋ยวจะไปทดสอบที่รถอีกทีหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวที่รถไปลองปรับเลนนะครับ
เดี๋ยวมาตามต่อนะฮะ
คอปกติครับ เป็นรุ่นแมนนวลนะครับ
โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวเราทดสอบกับ D-Max รุ่นนี้เลยนะครับ อ่า โอเคนะครับ ทดสอบการปรับเลนนะครับ ก่อนที่จะส่งกลับไปให้ลูกค้าใช้งานนะครับ กดกระจกลงเลยครับ อ่า นี่ครับ โอเคครับ นี่ฮะ สังเกตนะครับ เลนส์ตัวนี้นะฮะ ปรับได้ปกติเลยนะฮะ ใช้งานได้นะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ก็พร้อมจะส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ใช้ Isuzu D Max รุ่นนี้อยู่นะฮะ เรียกว่ารุ่นก้านสั้นและกันไฟเลี้ยวก้านสั้นนะครับ แบบนี้สามารถที่จะส่งมาซ่อมได้นะครับ เรามีขาเปลี่ยนนะครับ เพื่อที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ สนใจที่จะซ่อมกระจกมองข้างนะครับ พับไฟฟ้าและปรับไฟฟ้านะครับ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ